สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมียฝรั่งในบ้านนอกนะคะ <laughs> ตอนนี้กำลังพาสามีฝรั่งแก่นะคะ มีคนทักมา <laughs> มิสเตอร์ มองปุ๊บเลย มีคนทักมาว่า สามีของต้อยแก่เกินไปนะคะ รอให้ได้ citizen แล้วก็ควรที่จะเปลี่ยนสามีซะนะคะ แล้วก็ไม่ควรที่จะ นอนขี้เกียจแบบนี้นะคะ ควรหางานทำเพราะว่า นอนขี้เกียจแบบนี้ทำให้เสียชื่อสาวไทยหมดนะคะ ก็เลย ต้อยก็ว่าจะทำคลิป ตอบคำถามนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็พาสามีออกมาข้างนอกก่อนเพราะว่าจะไปทานผัดไทยกันนะคะ ร้านผัดไทยที่อำเภอคำชะอีร้านนี้อร่อยมากๆนะคะ เป็นร้านประจำของต้อยด้วย ก็เลยว่าโอเคถ้าไม่ทำคลิปตอนนี้เดี๋ยวต้อยก็จะไม่มีเวลาทำคลิปนะคะ ต้อยเป็นคนขับเองค่ะ ก็คือชินละ เพราะว่า สามีก็แก่แล้วนะ <laughs> อีกละมองมาเอ้า <laughs> ตกใจหลบไม่ทัน ก็จริงอ่ะไม่ได้อยากเถียงหรอกค่ะ สามีต้อยแก่จริงแล้ว แต่ก่อนเขาไม่ได้แก่เนาะเขาก็หล่อนะ แต่ตอนนี้เขาก็ อายุเยอะละต้อยก็เป็นสาวละ
The problem is that when you get older,
Yeah.
you only get more beautiful. And I only get older and look like an old fart.
Oh my god
Mm.
<laughs> เห็นไหมโอเคก็โอ้ยสังขารเป็นเรื่องที่ไม่เที่ยงเนาะแล้วพอดีว่าต้อยอ่านคอมเมนต์นะคะ ก็อ่านแล้วก็ ชิลๆนะ แต่บางทีก็อยากจะ อยากให้เขาเปลี่ยนความคิดนิดนึงเนาะว่า เรื่อง citizen เนี่ยทำไมต้องรอให้ได้แล้วเปลี่ยนคนใหม่ก็คือ ถ้าคุณอยากอยู่กับเขาเพราะแค่อยากได้สัญชาติอย่างเงี้ย เหมือนกับว่าคุณเห็นแก่ตัวมากเกินไปนะ Yes.
People only say, "Oh, he's handsome."
Only handsome. Oh my god. Put it down.
That's why I'm handsome.
Oh my god. แก๊งมอเตอร์ไซค์จ้า แก๊งมอเตอร์ไซค์ one two โอ้ผู้บ่าวผู้บ่าวเดี๋ยวต้อยกลับกล้องก่อน เดี๋ยวให้เขาแซงเราไปก่อนนะคะ ฝนก็ตกผู้บ่าวเอ้ย You see so โอ้โห มาเป็นแก๊งเลยค่ะ แล้วเขาขับเร็วนะ ประมาณ100ตอนนี้ต้อยขับอยู่ 80 100นะคะ ว้าว ผู้บ่าวมาแตะใส
What the poebau?
เด้ผู้บ่าว ผู้บ่าวผู้บ่าวอยู่นะ
Kaban.
ฮะกลับบ้านนะ
Kaban.
สามีบอกว่ากลับบ้านแล้ว สามีงอนนะคะ
ถึงแล้วค่ะร้านผัดไทยร้านนี้คือร้านประจำของต้อยนะคะนั่นก็คือร้านคุณหนุ่ยค่ะอยู่ที่อำเภอคำชะอีนะคะต้อยก็จะชอบมาทานที่นี่เป็นประจำนะคะถ้ามีเพื่อนต่างชาติมาต้อยก็จะพามาทานที่นี่เพราะว่าอาหารรสชาติดีมากแล้วก็สะอาดด้วยนะคะ เราจะมาที่นี่ช่วงประมาณเวลาบ่ายโมงครึ่งถึงสองโมงครึ่งนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ลูกค้าจะไม่เยอะ ถ้ามาช่วงเที่ยงลูกค้าเต็มร้าน และอีกอย่างก็คือเราไม่ค่อยชอบคนเยอะนะคะ และถ้ามาช่วงนี้ที่จอดรถสะดวกสบายมากเลยค่ะ และนี่ก็คือผัดไทยของมิสเตอร์นะคะ น่าทานไหมคะ
<laughs> พอแล้ว โอ้ น่าอร่อยมากนะครับ แซ่บบ่ แซ่บคนวะ ผัดวุ้นเส้นกุ้ง
โอเคค่ะ มาต่อนะคะ ตอนนี้ต้อยก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ จากคอมเมนต์ ที่ต้อยยังตอบไม่จบนะคะ ก็คือที่เขาบอกว่าโอเคให้เอาสัญชาติเนาะ เมื่อได้สัญชาติแล้วคุณก็ไปหาคนใหม่ที่แบบว่า อาจจะรุ่นราวคราวเดียวประมาณนี้มั้ง ซึ่งอันนี้โอเค มิสเตอร์ you can sit นั่งได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของแต่ละคน และหลายคนมีความคิดแบบนี้จริงๆนะคะ ก็คือว่าแต่งไป ยิ่งเป็นฝรั่งที่อายุเยอะแต่งแล้วพอเราได้สัญชาติแล้วก็ ทิ้งเขาไปเลยไปหาคนใหม่ เดี๋ยวความคิดที่ว่าจะไปหาคนใหม่เนี่ย คุณคิดได้ยังไงคะ เหมือนกับว่าเป็นการหลอกเขานะคะ หลอก สามีของคุณ หลอกคนที่เขา ดูแลคุณ ถ้าเกิดว่าเขาไม่รักคุณจริงนะ เขาคงจะไม่ดูแลคุณจนกระทั่งคุณสามารถมีสัญชาติได้นะคะ ถ้าไม่รักกันทนเพื่อที่จะได้สัญชาติ สำหรับต้อยต้อยไม่รู้นะว่าเขาทนมาได้ยังไง แต่สำหรับต้อยก็คืออยู่กับสามีคนนี้ก็คือมีความสุขดีนะคะ พูดถึงเรื่องของสัญชาติถามว่าเคยทำไหม ตอนที่อยู่เบลเยียมนะคะ ต้อยอยู่เบลเยียม 8 ปีเนาะ พออยู่มาได้ 5 ปีสามารถขอสัญชาติได้นะคะ ต้อยก็เลยทำเรื่องขอสัญชาติ แต่ว่าสามีบอกว่าคิดให้ดีก่อนว่าจะเอาไหม เพราะว่าถ้าเอาแล้วเรากลับมาอยู่เมืองไทย เหมือนกับว่าจะไม่แฟร์นะ ก็คือคุณจะเอามาทำไมในเมื่อคุณจะกลับมาอยู่เมืองไทย ต้อยก็คิดเหมือนกันแหละ เหมือนกับว่าเราก็เห็นแก่ตัวนะ ก็คือฉันอยากได้อะ เพราะว่าก็มีพี่คนไทยนะคะ เขาก็บอกต้อยว่าถ้าเกิดว่า อยากจะกลับมาถ้ามีสัญชาติเนี่ยมันก็จะดีต่อเรานะคะ สามารถเข้าประเทศได้อย่างง่ายดายโดยที่ไม่ต้องขอวีซ่าให้ยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าจะมีคนใหม่อีกละ พี่คนไทยก็เป็นห่วงเรา ถ้าจะมีคนใหม่ก็ถ้าเรามีสัญชาติอะไรก็ง่ายขึ้นนะคะ แต่พอทำแล้ว ถามว่า สมัยก่อนไม่ได้ยุ่งยากเหมือนปัจจุบันนะคะ ต้อยทำเรื่องผ่านแล้วนะคะ มีคนการันตีให้3คนก็คือเป็นชาวเบลเยียมนะคะ เขียนจดหมายไปหารัฐบาลให้เพื่อที่จะยืนยันว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนดี นั่นนู่นนี่นะคะ ก็คือผ่านหมดแล้ว แล้วก็จ่ายตังค์ด้วยจนกระทั่ง มันจะเป็นรอบสุดท้ายที่จะได้พาสปอร์ตนะคะ ก็คือไปทำเรื่องรับ พาสปอร์ตเป็นของเบลเยียม ถึงตอนนี้แหละสามีต้อยบอกว่าให้คิดดีๆว่าคุณจะเอาหรือไม่เอา ถ้าคุณจะเอาเราก็ไม่ต้องกลับมาอยู่เมืองไทย แต่ถ้าคุณบอกว่า คุณไม่เอาคุณจะไปอยู่เมืองไทยก็คือกลับเมืองไทยเลยนะคะ หลังจากนั้นต้อยก็เลยตัดสินใจว่าฉันไม่เอานะคะ ก็ได้มาอยู่เมืองไทย การที่จะบอกว่าอยู่กับเขาเพื่อให้ได้สัญชาติแล้วก็ทิ้งเขาอาจจะมีสาวไทยหลายคนที่คิดแบบนี้ นี่ก็เป็นเหตุผลที่ชาวต่างชาติมองคนไทยในแง่ลบนะคะ ก็คือหลอกเขาเพื่อที่จะให้เขาเป็นสะพานให้ได้รับสัญชาติให้อยู่ดีกินดี แต่ว่าไม่ได้รักเขา เอาง่ายๆเนาะถ้าไม่ได้รักกันแล้วจะอยู่กันยืนยาวได้ยังไง ต้อยกับสามีอยู่กันมานานแล้วนะคะ ก็กี่ปีแล้วเนี่ย 23 ปีแล้วนะคะ ที่อยู่ด้วยกันมา เพราะฉะนั้นการที่ต้อยจะนอนขี้เกียจตื่นสายสามีไม่เคยว่านะคะเขาไม่เคยว่าอะไรเลย Yeah darling I can wake up late right up to me <laughs>
Up to you.
up to you ตื่นเช้ามาสามีเอากาแฟมาให้ที่เตียงนอนนะคะ ก็คือเอามาให้ดื่ม ดื่มแล้วก็จะนอนต่อก็แล้วแต่คุณนะคะ เพราะว่าเขาเลี้ยงเราได้นะ เราไม่จำเป็นต้องทำงานเขาก็เลี้ยงเราได้ เอ้ยอย่าบอกนะว่าถ้าไม่มีเขาแล้วเราจะอยู่ยังไง แล้วดิฉันจะอยู่ยังไง ไม่เป็นไรค่ะ ดิฉันก็มีธุรกิจของตัวเองนะคะเสาร์อาทิตย์ก็ไปทำงานอยู่นะคะ ก็คือจันทร์ถึงศุกร์ยอมรับว่าไม่ทำอะไรเลย ก็มีสอนนักเรียนหลังเลิกเรียนนะคะ ที่หมู่บ้านนี่แหละ ก็ไม่ได้ถือว่าจะมีรายได้จากตรงนี้นะคะ แต่เป็นการแบ่งปันความรู้ให้เด็กๆในหมู่บ้านนะคะ ก็จะเป็นอังคารพุธพฤหัสช่วงเย็น อันนี้ก็จะมีสอนนักเรียน แล้วเสาร์อาทิตย์ก็คือสอนนักเรียนที่แบบเก็บค่าสอนจริงจัง ก็คือถ้าไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ เพราะว่าเขาเตรียมทุกอย่างให้เราแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกคุณพี่ที่คอมเมนต์มาว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ แล้วก็อยากให้คิดเยอะๆนะคะ ว่าการที่คุณจะเอาเปรียบชาวต่างชาตินะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ และการที่เราอยู่ด้วยกันมายืนยาวขนาดนี้ 20 กว่าปีก็คือเราเข้าใจกัน เรามองเห็นประโยชน์ของส่วนรวมของเขามากกว่าของเรา เราถึงได้อยู่มาได้ด้วยกันจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ถามว่าต้อยซีเรียสกับคอมเมนต์นี้ไหม ตอนแรกอ่านก็ชิวๆนะ แต่พอคิดไปคิดมา ความคิดนี้เป็นความคิดของเพื่อนคนไทยของต้อยที่เคยคิดเหมือนกันนะคะ ที่เคยบอกต้อยเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราซื่อสัตย์กับเขา เขาก็ซื่อสัตย์กับเรา อันนี้ถือว่าต้อยโชคดีนะคะ ที่มีสามีคนนี้คือเขาคอยดูแลต้อย แล้วก็เหมือนเป็นห่วงเราอะ จะบอกว่าผู้หญิงอะเขาไม่ได้เลือกว่าคุณจะต้องหน้าตาดี คุณจะต้องหล่อ หรือว่าคุณจะต้องรวย อันนี้เป็นเหตุผลที่เจอกันครั้งแรกอาจจะคิดแบบนี้ แต่พออยู่ด้วยกันไปนานๆ สิ่งที่เอาชนะใจผู้หญิงได้ก็คือความซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็ความเอาใจใส่ นี่แหละค่ะสำคัญกว่าเงินทอง แล้วก็สำคัญกว่ารูปร่างหน้าตานะคะ ถ้าคุณซื่อสัตย์ต่อเขาคอยดูแล แล้วก็คอยใส่ใจสม่ำเสมอนะคะ ก็คือคอยปกป้องดูแลเวลาที่มีปัญหาคุณยื่นมือเข้ามาช่วยแค่นี้แหละค่ะ คุณจะชนะใจผู้หญิงนะคะ ส่วนผู้ชายก็ ต้อยไม่รู้ว่าผู้ชายเป็นยังไงแต่สำหรับสามีของต้อยก็คือเขาเป็นคนที่ตรงเป๊ะไม่ชอบก็คือไม่ชอบถ้าชอบก็คือชอบและถ้าเราจับจุดนี้ได้ว่าโอเคเขาชอบแบบนี้แล้วเราดูแลเอาใจใส่เขาให้ถูกจุดนะคะ ยังไงเขาก็ไม่ไปไหนค่ะถึงแม้ว่าจะมีสาวๆมาล้อมรอบหรือว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามอ่ะเราสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคนั้นไปด้วยกันได้นะคะโอเคคลิปนี้มาฝากไว้เท่านี้นะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
She talks so friendly.